ตอนรับพี่น้องสู่ช่องหนุ่มภูจองอินดี้บรรยากาศตอนสวยๆนะครับพี่น้อง สวยนี่ประมาณว่าสายๆนั่นแหละนะครับ ภาษาไทยเรา ไปพิจารณาคันแท้ขาดก่อน ได้กระสอบ ได้กระสอบได้บักจอบ บักจอบหรือว่าบักจกนะครับ คนอีสานเอิ้นบักจก ภาคกลางเอิ้นบักจอบ สิไปจอบเบิ่งคันแท้ขาดแล้วบัดนี้ <laughs> จักหน่อยกัน แต่ว่าฝนก็ยังครึ้มเลยพี่น้อง ยังครึ้มยังมืดมาอยู่ตลอด ก็บ่เป็นหยังบ่ว่ากัน มันเป็นหน้าฝน ถ้าฝนบ่ตกนี่ผิดปกติ แต่ถ้าฟ้าฝนมันตกอยู่นั่นถือว่าไข่ ถือว่าดีแล้วนะครับ ว่าน้อยก็ลองๆแงงๆอยู่นี่ละ เอาออกลามแถวนี้นะครับ วัวน้อยสองตัวสามตัวกับแม่มัน ประมาณการ โอ้ย จักสิซ้ำใดพี่น้องเลยเอา ลงไปเบิ่งนำกันครับปั่นกันแท้พุ่นละอยู่ลุ่ม นี่คือหญ้าที่หว่านไว้นะครับ หญ้าที่หว่านไว้เที่ยวก่อนๆน่ะ ก็กำลังขึ้น นั่นเขา หน้าป้าน้ำก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ หว่านปุ๋ยแล้วล่ะพี่น้องนี่ ผมหว่านปุ๋ยใส่แล้วเที่ยวก่อน เอาปุ๋ยลง เอาแต่สิขึ้นเป็นข้าวให้กินแล้วบัด รอ มีตุ่มพี่น้อง แต่มีตุ่มก็จะบ่มีปลาหรอก มีแต่ตุ่ม ตุ่ม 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 เพิ่นมาใส่ตุ่มไว้ ใส่รอบไว้ เขาก็ถือว่าไข่อยู่เด้พี่น้อง จบเจืออยู่ อันนี้งานตกลม เขาไปเพราะเขา หญ้าก็ไปเพราะหญ้า ขึ้นนำกันเบิด ประมาณส่ำนี้ ประมาณอย่างนี้ ได้ปุ๋ยไปรอบหนึ่ง อ้อยไว้แล้วล่ะ เอาแต่เพิ่นสิขึ้นบัดนี้ ขึ้นส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะพี่น้อง เอาแต่สิขึ้น ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้น เพราะว่าปีนี้มันเฮ็ดยากนะครับ มาเฮ็ดนาหล้าๆ คันแท้คันนี้ขาดพี่น้องเนี่ย หม่องที่รถตกลมแฉลด ขาดแบบ อุ้ย ขาดแบบอลังการงานสร้าง ขาดแบบใหญ่เลยพี่น้อง ขาดแบบน้ำใจโจรเลย หลูปั้วลงไปเลย แต่ก็ยังไคอยู่ดอกนะครับ มีดินอยู่ เตรียมดินไว้หลายเติบอยู่ เตรียมดินไว้หลายเติบรับมือเพิ่นอยู่ บ่หลายดอกพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ หม่องขาด ประมาณหล้มรถ 10 ล้อ โอ้ ลูกเขียดโม่ ตัวเตะ โล่งเบิดครับงานนี่ไอ้โพ่นที่รถตกลมตอนนั้นนะครับนี่ยัง โพ่นนี่ยังจบเจือมีดิน ก็สิได้ดินตัวนั้นนะครับมาใส่นี่ เอาดินม้วนนั่นน่ะ มาค้ำจุนม้วนนี่เอาย้ายจากโพ่นหม่องซออามนัง มาใส่ แต่ว่าย้ายเที่ยวนี้บ่ได้เอารถย้ายเด้ครับเอาคนย้าย ลองเบิ่งจักตั้งสู้กันเบิ่ง เอาคนย้าย บ่กิน น้ำก็บ่กิน สินก็บ่ใส่ สูตรท้องเป๊ก ว่างเลยนี่สอบนุ่ง
ขาดมื้อใดวะนี่
ฮะ
ขาดมื้ออื่นบ่จัก
ใส่ บ่เด้อ ขาดแต่หลายมื้อแล้ว เอาเสียงลงคลิปแต่หลายมื้อแล้ว
แล้วอยู่ว่า เสียงมันห้อง
อิหยังแล้ว ห้องมาได้แล้ว จังซี่บ่
เอาแม่นเสียงเด็กน้อยเว้ย
จังซี่บ่ เอาใส่ ใส่ เอามาใส่ สอบใส่มา สิได้วางนี่ไป มันเริ่มขึ้นมาแล้วตัวนั้น สิโดนยังคันแท้ซ้ำ อัดตัวเก่า
เอาเสียงมาเด้อ เอาเฮ็ด
หิวข้าวได้ปะ
แต่เทใส่ตรงๆ นี่ว่า
เป็นต้นของโป๊กยาวเลยหน่อยเด้อ เป็นต้นยาวพี่ เบิดงานนี้ ดึงสอบคนนี้นะครับ สอบมันหย่อนนึงทีนี้ หาทางออกได้เลย มันเก่งอยู่ในดิน โอ้ หนัก กินแค่นี้กิน คุณหลักไหลมา
ไม่ชอบยิ้มเลย
เอาตีนมันออกก็พอวะยากเด้
ไอ้
โหยว่าบ่ตัวหวาดเสียว ตามมา หนึ่งสองเออ
ไปมึงเลย นี่อ่อน
เอาปากกันไป
ปากไปพุ่นเอาหนึ่งสอง
นี่เดี๋ยว
อี แปด
นะของจริงเด้อ หนึ่งสอง ดึงออกไปพุ่น สุดไป ดึงขึ้นไปเรียงกันตรงๆ
เดี๋ยว
พอประมาณ หนูมาอีก หนูเขามาพี่ เอา อีกพอ
นี่
พอ เดี๋ยว อย่าลวงมาถึงไหน นอกซิมาเลย เป็นไงจะขึ้นมาอีกเสือ เต็มปากบ่เสือ ไปเอาอีกสอบไล่มา
เดี๋ยวไปลากผู้เดียวเอาสอบนั้นมาก่อนนะบ้างนั่นล่ะ
เออให้ก่อนก็ได้ เล่นบักไฮดินพี่น้องไฮใส่เอามาเลี้ยงสิละ เลี้ยงเป็นแถวไปแล้วจังเสียวดินกองนี่นะครับเอาดินกองนี่เคลียร์เขา เคลียร์เขาเคลียร์เขา เพราะฉะนั้นมันบ่ไหว มันใหญ่แห้งนี่พี่น้อง ล้มรถ10 ล้อ ถอยเขาได้เลย กะว่าสอบเฮาเลี้ยงได้จัก แถวละเอากะเบิดจัก10 สอบน่าจะเต็ม10 20 สอบ30 สอบประมาณนั้นอย่างหลาย แล้วจังค่อยสิเอาดินม่อนนี่ขุดใส่ไป ตั้งสูงๆไว้ โอ้ยทรมานเด้พี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแม่นแนวเฮ็ดง่ายเด้ออย่าว่ามันเฮ็ดง่ายๆเด้กว่าสิได้ข้าวแต่ละเม็ดแต่ละปี คันแท้ขาดคันแท้น้ำใน หญ้าโยงสุแนว ครบนั่นล่ะ ครบความลำบาก เพราะฉะนั้นกินข้าวแต่ละคำนี่คือเห็นชาวไร่ชาวนา บางทีแล้วแต่ละต้นในชาวนาผมสองคน ได้ดินคนละสอบสิแบกเด้อบัดนี้แบกดินทรายแต่เบิ่งเด้อ สออามผมแบกทรายสอบใหญ่นี่แบกยางเสยเด้อ บ่ธรรมดา <laughs> แบกยางมาบ้างปุ๊บบ้างปุ๊บเด้อเว้ย อ่อนซ้อนความแห้งนะครับผู้ใดเอาไปลูกเขยนี่บ่ต้องห่วง พอเฒ่าร้อยเป่งแต่กันแท้ขาดนี่ลูกเขยแบกทรายอยู่เข้าไป <laughs> ไหวอยู่บ่สออาม แต่สอโอมนี่คือสิบ่ไหวดอกว่าซั่น สอโอมผมนั่นเริ่มงอแงล่ะ ให้ไปเอาน้ำมาหั่น3 ชั่วโมงผ่านไป ก็ทันแล้วเลยเด้นี่เพิ่นไปเอาน้ำดุนแห้ง ได้น้ำมาขวดหนึ่ง จอดคุยโทรศัพท์ทุก30 วินาที สาวโทรหาเราคนรอ แต่อิจฉา เลี้ยงขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับ บัดนี้สิขุดดินม้วนนี่แล้วใส่ เอาดินจากนี้ย้ายมาใส่นี่ ตรงมานี่ เป็นคันแทเครื่องหนึ่ง เอาเครื่องหนึ่งซะก่อนปีนี้ เพราะเอาหลายกว่านี้บ่ได้ อัดเอาเครื่องหนึ่งซะก่อน กระสอบปุ๋ยก็เบิดไป 20 ปุ๋ย 20 กว่าปุ๋ย ถือว่าเบิดบ่หลายนะครับ ที่จริงก็อยากได้หลายอยู่ดอกนะครับ แต่ว่ามันเบิดก่อน สอบปุ๋ยพอดี มาพอดีเกิน แต่ส่ำนี้ก็ถือว่าอยู่นะครับ เป็นการอัดคันแท เทคนิคอัดคันแทครับ เทคนิคอัดคันแทให้มันอยู่ คิดว่ามันต้องอยู่ละ นี่นะครับ ประมาณนี้ วัยรุ่นเมื่อยพอสมควรนะครับ เบิดสอบไปหลายเติบ ไปยืนไห้กกสมพอ สงสัยสิได้โดดน้ำว่าซั่น โอ้ ไปโดดน้ำจั่งใด สิโดดน้ำหนีความทุกข์ความยาก ความอัดคันแท เมื่อยหลายว่าซั่น แดดฮ้อนนะครับพี่น้อง แดดฮ้อน สังเกตเบิ่งนี่คือช่องน้ำหลากนะครับ มันหล่นมาเลย มันหล่นมาแต่คาพี้ เวลาเสริมต้องเสริมขึ้นฮอดพี้นะครับ เวลาเสริมต้องเสริมขึ้นฮอดพี้ เสริมยาวเข้าไปพุ้น ก็สิเบิดดินหลายเติบอยู่ดอก เสริมมาฮอดพี้ เพื่อให้น้ำลงทางพุ้นนะครับ เพราะว่าเฮาล่าช้านะครับ เฮาคิดว่าไอ้ตอนที่เฮ็ดคันแทนั่น คิดว่าน่าจะใส่ท่อทันนะครับ บังเอิญใส่ท่อบ่ทันนะครับ เลยกลายเป็นปัญหาเลย พอใส่ท่อน้ำบ่ทัน น้ำมันก็ขาดนะครับ เกิดความเสียหาย คือจั่งเห็นเนี่ยครับ ข้าวนี่ถืกท่วมไปเลย ท่วมบุบไปเลย ก็ถือว่าเฮาแก้ไขบ่ทัน บ่เป็นหยังดอก แก้ไขบ่ทัน ก็เลยกลายเป็นต้องมาเฮ็ดใหม่ แก้ไขใหม่ โห ฮ้อนครับพี่น้อง แดดมื้อนี้ แดดฮ้อน แดดร้อนๆ ก็เอา เดี๋ยวปีหน้าจั่งแก้ใหม่ โบราณว่า ไปฆ่าว่าเฮ็ดเฮือนว่าปีหน้า ไปฆ่าว่าปีฮือ เฮ็ดไร่เฮ็ดนากันปีหน้าก่อน ปีหน้าก่อน ก็เลยกลายเป็นปีหน้าอยู่ตลอดนะครับ บ่แล้ว อันนี้ก้นดินใส่บ่ทันแล้ว ทางนี้มาแล้ว <laughs> เตรียมสิย่อยอีกแล้ว โอ้ จั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ มันคือตั้งท่ามาคักแน่ มืดทิบเลย เอาเบิ่ง จั่งใดจั่งใดก็ต้องขุดดินใส่นี่ก่อนนะพี่น้อง คันอยากไหลก็ให้เพิ่นไหลหล่นลงนี่ พอได้หม่องแหน่จักหน่อย เตรียมหม่องหลบไฟพี่น้อง ซ่อมเบิ่งว่าเพิ่นสิตกบ่ ถ้าตกก็ต้องอาศัยนี่แหละนะครับ เข้าส่วนนี่แหละซะก่อน ถ้าเพิ่นตกเด้ ถ้าบ่ตกก็แล้วไป <coughs> เตรียมไว้ก่อน เตรียมไว้ก่อน เพราะว่าไกลแฮงนะครับ กับสิขึ้นเมือทางพุ้นบ่ไหว เวียกสิบ่แล้วนะครับ เอา คันเพิ่นตกก็แปลว่าเฮาต้องหลบภัยอยู่นี่แหละนะครับซะก่อน ซ้ำฝนงาด พอได้อยู่ดอก พอได้อยู่ดอก คันตกก็ได้ โอเค มาอีกรอบเลยพี่น้องรอบนี้มาซื้อเป๊ะเลย โอ้ยคันแท้สิแล้วบ่เนาะพี่น้องคือเป็นแนวนี้ รอบนี้มาตรงเป๊ะเลยครับตรงกับ หม่องปั่นเลย ปัญหามันคือถ้าน้ำมันนั่นมันสิ เฮ็ดให้ เกิดขาดไหมอะนะพี่น้องนี่ ดินมันเต็ม ดินมันเต็มแต่ว่าฝนมาแล้วตั้งเขามาแบบหนาเลย เมืดตึ๊บ โอ้นี่จะเป็นฝน ดินก็ได้ประมาณนี้นะครับ ฝนใส่บ่ทันเต็ม บ่ทันเต็มเท่าที่ควร แต่ว่าฝนมาแล้ว บึมบึมมาแล้ว คนที่สิได้หลี สิได้หาหม่องลี้ฝนก่อนพี่น้อง บ่ได้ แบบนี้ต้องเอา หม่องลี้ไปก่อน หาหม่องสนก่อนพี่น้อง สนก่อนสนก่อน สนรอก่อน รอให้ฝนเซาก่อน มาแบบแรงบ่ฮู้ว่าสิตกโดนปานใดเท่านั้นล่ะ เอาตกซะ ฝนก็อยากตก <laughs> คันบ่ตกก็บ่แล้ว ตกก็ต้องลี้แหล้วครับ หาหม่องสนก่อน หาหม่องหลบภัยก่อน นี่แหละได้หม่องเอาเจาะนี่นะครับ จัดการหม้อนี้ก่อน ฟันออกเลยพี่น้อง ฟันออกก่อน ฟันออกพอได้ส่วนน้ำปูแหกยาแหกกัน ส่วนมันเด้อปูแหกยาแหกเลย ฝ่าฝนมานี่หมองไปได้ไป เอาซ้ำบ่เปียกก็พอนะครับพี่น้อง เอาพอได้ส่วนห่ม ส่วนเงาน้ำเพิ่น สาก่อน แต่งหม่องดีๆ เตรียมเข้าส้น ลบฝนส้นนี่แหละ เถียงหน่อยหน่อยนี่แหละ คิดว่าคือสิพอได้อยู่ พอได้บิดอยู่ พอได้บิดได้ร่มได้ลบได้พักอยู่ รีพี่น้อง นั่น ได้ส้นได้มองส้นละ ตกก็ตกทนตัวบาด อึ๊บ นั่งนี่แหละนั่งรอเบิ่งฝนพี่น้อง คันบ่ตกก็สิได้เฮ็ดเวียกต่อ มาปองนี่แต่ว่าก็ ไปแล้วล่ะ กระท่อมพี่น้อง กระท่อมชั่วคราว เอาพอได้สนส่วน พอได้สน <laughs> โอ้ยฝน ตานาย สิผ่อนๆลงแล้วพี่น้อง น่าจะเซาตก คิดว่าดอก กลนต่อกัน โอ้ย มาเติมน้ำให้กันอีก สูงขึ้นมาอีกหลายเติบแล้วน้ำ พุ้นน่ะ หนีน้ำบ่ทัน <laughs> ฝนตกมาใส่ ฝนตกใส่อีกแล้ว ขุดต่อพี่น้อง พอได้คูนใส่ ตกแล้วล่ะ ทั้งตก ตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนน่ะ เอาแบบแฮงเลยบัดนี้ ตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว ตาย ตาย อยู่บ่ได้แล้ว หาหม่องซนก่อนพี่น้องเอ้ย ตกแบบแฮงเลย พุ้นน่ะ เอ้ย ฝนตก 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 ไปแล้วพี่น้อง ตกไวมาไวไปไว เข้มไว โอ้ย ตัวอันตะกันแล่นของมันแล้วเป็นบ่เนาะนี่เนาะ มาแบบแฮงพี่น้อง คราวเดียว เขามานั่งซนห่มบัดนี่ล่ะ ไปอีกล่ะ โอ้ย ตาย ตาย ฝนเอ้ย ฝน ฝนนี่บ่ได้รู้ตนคนเลยเด้ เรียบร้อยพี่น้อง เอาประมาณนี้ละนะครับ เดี๋ยวเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนก่อน ถ้าจังใดก็จังค่อยมีโอกาสจังสิมาเสริมให้มันเต็ม ตอนนี้เฮ็ดเป็นปล่องน้ำไหลออกเอาพี่น้อง ให้น้ำไหลออกนี่เอา ให้ออกนี่เอา ให้ล้นนี่เอาซะก่อน ถ้าเสริมได้จังสิมาเสริมนะครับ ถ้าเสริมได้จังสิมาเสริมอีกก็บ่หลายดอก เสริมก็ได้ มารุ่นพุ้นละ แต่ว่ามื้อนี้เบรกไว้ก่อน เมื่อยแล้ว เบรกไว้ก่อน เมื่อยแล้ว เหงาแล้ว เอาเป็นมื้อใหม่นะครับ ถ้ามีโอกาส ถ้าเป็นไปได้จังสิมาเสริมนะครับ ถ้าบ่เสริมก็ปล่อยให้น้ำล้นหั่นเอา เพราะว่ามันปล่องใหญ่แฮงนะ เป็นทาง ขาดทางมันซะ ตรงขาดนี่ก็ขาดทาง อวยขึ้นมาก่อนพี่น้อง โอ้ หิวข้าว ข้าวเช้าบ่ทันได้กินเลย ตะเว็นลง ตะเว็นลงแล้ว เหงาเลย อวยแล้ว ไป อวยขึ้นมาครับ ฝนตกมาสองสามรอบพี่น้อง มื้อนี้ ค่ำแล้ว ก็ถือว่าตกหลายเติบเบิดมื้อ ก็มีน้ำพอสมควร มีน้ำพอสมควร นี่น้ำไหลแซวอยู่ อ้อ นกไปแล้ว นกเจ้าฟ้าน หากินนำป่าเขาป่าน้ำ อันนี้สิได้ปั้นขึ้นใหม่นะครับ นี่สิได้ปั้นขึ้นใหม่ เดี๋ยวรอเบิ่งน้ำก่อนแล้วจั่งค่อยสิกักนะครับ จั่งสิกักขึ้น โอ้ย เขาวางนี่บ่ค่อยเป็นเลยพี่น้อง มันบ่ได้สาม ตื่มก็บักหอย บักหอยกินนะ เป็นเวิ้งเป็นเวิ้งคน เขาบ่ค่อยเป็น โดนมะร้อยจัดการ ประมาณนี้แหละนะครับพี่น้อง เดินอยู่นี่ บักหอยกินเนี่ยประมาณนี้ บักหอยกิน กินคักกินแน่ กินจนเป็นเวิ้ง หอยเชอรี่พี่น้อง บ่แม่นหอยอื่น หอยเชอรี่ ฝนก็ตกหลายเทื่อนะครับ บ่แฮงแต่ตกหลายเทื่อ ตกหลายเทื่อก็มีน้ำ ตกบ่อยๆ น้ำก็เยอะ ไหลอาบทีบอาบแดนแล้ว คันได้ตก เสานี่ก็ยังนอนอยู่นี่ บ่ทันได้เอาไปทางใด บ่ทันได้เอาหนี อาบน้ำแล้วพี่น้อง อาบน้ำแล้ว เรียบร้อย เมื่อยแรก เมื่อยแรก อาบน้ำอาบท่าเสร็จสรรพเรียบร้อย พักผ่อนซะก่อนพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่น้องอัดคันแทขาดละเบิดมื้อ บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง ไม่มีสาระหลายปานใด พาอัดคันแทขาดตามภาษาเกษตรกร โอ้ หนักๆ เมื่อยแรก สงสัยแล้วล่ะ หากินยาแก้ไขไว้ก่อน ฝนก็ตกห้ามเพราะฝนครับพี่น้อง ก็เห็นน่ะ เอ้า อำลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับ คลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้านะครับ อยู่ดีมีแฮงทุกท่านทุกคน ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตาม ฝากช่องมานำครับ หนุ่มภูจองอินดี้ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงทุกท่านนะครับ โอ้ย อิหยังหน่อยๆ โอ้ โอ้ สิแม่นน้ำเข้ากล้องแล้วล่ะพี่น้อง โอเค สวัสดีครับผม บ๊ายบาย